ทำ7สิ่งนี้ความดันโลหิตสูงลดลงทันที แถมผอมลงภายใน 2 สัปดาห์ สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องของความดันโลหิตสูงครับ โรคความดันโลหิตเนี่ยพรากชีวิตคนทั่วโลกไปมากถึง 7.6 ล้านคนต่อปีครับ คุณลองนึกภาพนะครับว่ามีญาติพ่อแม่พี่น้องเนี่ยของคุณเป็นโรคความดันโลหิตสูงบ้างหรือเปล่าครับ หรือว่าตัวคุณเองเนี่ยเริ่มมีภาวะความดันโลหิตสูงหรือเปล่า ในคลิปนี้นะครับหมอแบงค์จะให้ถึง 7 เทคนิคครับที่ถ้าคุณทำตามนะครับจะสามารถลดความดันโลหิตสูงครับแถมได้หุ่นที่ดีมากขึ้นจนคุณหมอที่ดูแลประจำตัวของคุณนะครับสามารถลดยาให้คุณลงได้เลยครับผมก่อนอื่นเลยหากใครชมคลิปหมอแบงค์ผ่านทาง Facebook สามารถกดติดตามได้ทางวิธีการนี้ครับหากใครชมคลิปหมอแบงค์ผ่านทาง YouTube สามารถกดไลค์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆครับ ก่อนที่เราจะไปลุยกัน 7 ข้อถึงวิธีการปราบโรคความดันโลหิตสูงให้อยู่หมัดนะครับพร้อมกับคุณผอมลงได้เลยเนี่ยภายในระยะเวลาอันรวดเร็วคุณจำเป็นจะต้องรู้ก่อนครับว่าโรคความดันโลหิตสูงเกิดจากอะไรครับถ้าเกิดเรารู้ต้นเหตุเมื่อไหร่เนี่ยเราแก้ที่ต้นเหตุปุ๊บโรคความดันก็จะหายไปทันทีครับและคุณจะไม่ต้องกินยาอีกเลยครับแต่ปัญหาของคนยุคปัจจุบันเนี่ยแก้กันที่ปลายเหตุครับคุณลองสังเกตนะว่าคนที่คุณรู้จักที่เป็นโรคความดันโลหิตสูงเนี่ยเขาเริ่มต้นจากยา1ตัวจริงไหมครับหลังจากนั้นคุมไม่อยู่ครับเพิ่มเป็น2ตัวเป็น3ตัวในต่างประเทศนี่เพิ่มเป็น5ตัวเลยนะครับจนมีผลข้างเคียงจากยาเนี่ยบางคนก็ไตวายไปเลยนะคำถามคือถ้าเกิดการรักษาได้ผลจริงเนี่ยทำไมคุณต้องเพิ่มยาจาก1ตัวเป็น3ตัวเป็น5ตัว แปลว่าเราต้องทำอะไรบางอย่างผิดหรือว่าเราไม่ได้แก้ต้นเหตุเนี่ย เราถึงไม่หายจริงไหมแต่ถ้าเกิดเราแก้ต้นเหตุปุ๊บยาที่คุณกินอยู่นะครับอาจจะ3ตัวเนี่ยมันจะลดลงเหลือ2ตัวครับ เวลาคุณไปเจอคุณหมอเนี่ยแล้วความดันลดลงอ้าวเหลือ1ตัวจนความดันลดลงอีกคุณต้องลดยาแบบนี้ถึงเป็นการรักษาที่ถูกต้องนะครับจากต้นเหตุโดยตรงคราวนี้หลายคนก็จะสงสัยแล้วครับว่าหมอแบงค์แล้วต้นเหตุของโรคความดันโลหิตสูงเนี่ยมันคืออะไรอยากจะเอาต้นเหตุเนี่ยมันออกไปนะครับให้ทุกคนคิดแบบนี้ครับในร่างกายของเรานะครับตั้งแต่สมองตาหัวใจไตปอด ลำไส้พวกนี้ถูกเลี้ยงด้วยหลอดเลือดจริงไหมครับเมื่อหลอดเลือดเราพังอันเดียวเนี่ยอวัยวะทุกอย่างก็จะไปหมดเลยครับให้ทุกคนนึกภาพหลอดเลือดเหมือนกับเป็นสายยางรดน้ำแล้วกัน แบบนี้นะครับสายยางรดน้ำเนี่ยเวลาที่เราจะรดน้ำสนามหญ้านะเราต้องเปิดก๊อกน้ำก่อนถูกต้องไหมปึ๊บหลังจากนั้นน้ำก็จะไหลออกมาตามสายยางแล้วน้ำก็จะไหลออกไปปลายสายยางเนี่ยเราก็สามารถรดน้ำต้นไม้ได้แล้วแต่เมื่อเราบีบสายยางเนี่ยให้มันแคบลงให้มันเล็กลงครับเกิดอะไรขึ้นครับ แรงดันน้ำจะมากขึ้นนั่นเองครับน้ำก็จะพุ่งแรงจริงไหมครับเวลาคุณบีบปลายสายยางอ่ะน้ำมันพุ่งแรงไหมพุ่งแรงขึ้นครับอันนี้เรียกว่าความดันที่เพิ่มขึ้นครับผมในร่างกายของเราเช่นเดียวกันครับถ้าเกิดว่าหลอดเลือดของเราเนี่ยมันเริ่มตีบลงมันเริ่มแข็งลงครับความดันมันจะมากขึ้นภายในหลอดเลือดนั่นเองครับก็จะเกิดโรคความดันโลหิตสูงครับเวลาคุณไปวัดที่โรงพยาบาลเนี่ยสำหรับคุณผู้ชายนะครับจะเกินค่า 120 80 ครับผมแต่สำหรับคุณผู้หญิงนะครับเวลาไปวัดเครื่องเนี่ยก็จะเกินค่า 110 70 ครับถ้าเกินค่านี้เมื่อไหร่นะครับวัดหลายๆทีแล้วมาเฉลี่ยเนี่ยเกินค่านี้เมื่อไหร่แปลว่าเกิดภาวะผิดปกติของหลอดเลือดและหัวใจเรียบร้อยครับ นะครับคราวนี้เรามาแก้ที่ต้นเหตุกันดีกว่าครับเรารู้แล้วครับว่าหลอดเลือดเราเนี่ยมันมีแรงต้านเยอะครับมันเกิดภาวะพอกของไขมันครับที่เข้าไปแทรกในหลอดเลือดของเรานั่นเองทำให้มันแข็งและมันตีบแบบนี้ครับหรือบางคนนะครับกินอาหารไม่ถูกต้องน้ำมันไปคั่งในหลอดเลือดครับก็เกิดแรงดันสูงขึ้นมาเป็นแบบนี้ครับเพราะฉะนั้นเวลาเนี้ยคุณรู้สาเหตุปุ๊บ มาเอาสาเหตุออกด้วยกันด้วย7เทคนิคนี้ครับข้อแรกนะครับให้คุณลดน้ำหนักตัวนั่นเองครับถ้าเกิดเราสามารถลดน้ำหนักตัวให้อยู่ในเกณฑ์ปกติได้เนี่ย คุณจะพบว่าความดันโลหิตสูงจะค่อยๆลดลงลดลงโดยไม่ต้องกินยาเพิ่มเลยครับหมอแบงค์ทำไมเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเวลาเราลดน้ำหนักตัวนะครับไขมันที่พอกในเส้นเลือดนะครับก็จะถูกกำจัดออกไปครับทำให้เส้นเลือดเราเนี่ยค่อยๆขยายและเพิ่มความยืดหยุ่นครับแรงดันในหลอดเลือดจะลดลงนั่นเองครับข้อที่2นะครับให้คุณหลีกเลี่ยงควันบุหรี่นั่นเองครับแม้ว่าคุณจะเป็นคนที่สูบเองหรือว่าเป็นคนที่ไม่ได้สูบนะครับให้อยู่ห่างจากคนที่สูบบุหรี่ครับซึ่งควันบุหรี่นะครับจะมีผลโดยตรงกับหลอดเลือดของเราเลยครับควันบุหรี่เนี่ยมีสารพิษมากมายหลายร้อยหลายพันชนิดครับเขาจะไปทำให้หลอดเลือดคุณเนี่ยเกิดภาวะแก่และภาวะเสื่อมลงครับทำให้หลอดเลือดคุณแข็งครับพอหลอดเลือดแข็งเป็นไงครับก็เหมือนสายยางที่ตีบนั่นเองครับเกิดความดันโลหิตสูงขึ้นมาครับถ้าสามารถลดหรือหลีกเลี่ยงควันบุหรี่ได้คุณจะลดความดันโลหิตสูงได้โดยที่ยังไม่ต้องปรับยาเลยครับ ข้อที่3นะครับให้คุณหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นั่นเองครับซึ่งเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยจะมีผลโดยตรงกับความดันโลหิตสูงเลยครับยิ่งคุณดื่มน้อยมากเท่าไหร่นะครับจะยิ่งลดความดันลงได้ดีเท่านั้นครับแล้วถ้าเกิดใครไม่ได้ทานอยู่แล้วนะครับหมอแบงก์ก็ขอแสดงความยินดีกับคุณด้วยนะครับข้อที่4ครับหมอแบงค์แนะนำให้เริ่มต้นออกกำลังกายแบบ Aerobic Exercise ครับหลายๆคนพอได้ยินคำว่า Aerobic Exercise คงนึกถึงแบบเป็นลานเต้นสุขภาพแล้วไปเต้น Aerobic ใช่ไหมครับจริงๆแล้วก็ถูกต้องส่วนหนึ่งครับ คำว่า aerobic exercise เนี่ยหมายถึงการออกกำลังกายบางอย่างที่ต่อเนื่องครับ โดยใช้กล้ามเนื้อแบบต่อเนื่อง นานเป็นระยะเวลาหนึ่งครับ ก็จะถือเรียกว่า aerobic exercise ครับ ปริมาณที่สมาคมโรคหัวใจแห่งอเมริกากำหนดนะครับ ก็คือประมาณ 150 นาทีต่ออาทิตย์ครับ อย่างเงี้ยคือหลอดเลือดและหัวใจแข็งแรงแน่นอน และความดันจะลดลงครับ แต่ถ้าเกิดใครนะครับไม่ชอบออกกำลังกายเลยนะครับ แล้วก็โอ้โหนึกถึงการออกกำลังกายแล้วมันเหนื่อยอะหมอนะครับ ซึ่งหมอแบงค์เข้าใจทุกคนนะครับ ให้ทุกคนเริ่มต้นแบบนี้ครับ ลืมตัวเลข 150 นาทีไปก่อนนะครับ แต่ให้เริ่มต้นง่ายๆแบบ 5 นาทีในกิจกรรมที่คุณชอบครับ ถ้าคุณชอบออกไปเดินสวนสาธารณะแบบสูดลมเย็นๆนะครับ ก็ให้ไปเดินสัก 5 นาทีครับ แล้วก็เก็บความสำเร็จเนี้ยไว้ในตัวเรานะครับ เมื่อเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราทำสำเร็จแล้วเนี่ย มันก็ไม่ได้เหนื่อยอย่างที่คิดนะ เดี๋ยววันถัดๆไปเนี่ยคุณก็จะอยากออกมากขึ้นเองครับ ไม่ต้องไปฝืนตัวเองนะครับ การฝืนตัวเองเนี่ยไม่เคยทำให้ใครประสบความสำเร็จครับ แต่ถ้าทำแล้วมีความสุขเนี่ยทำแล้วมีแรงบันดาลใจนะครับ รู้สึกว่าภาคภูมิใจในตัวเอง แบบนี้คุณจะทำได้ทั้งชีวิตครับ ให้เริ่มต้นง่ายๆในการออกกำลังกายก่อนครับ ยังไม่สนท่าทาง ยังไม่สนว่าต้องกี่นาที ยังไม่สนแบบว่าต้องไปยกเวทหนักๆ ไปยิมหรือเปล่า ยังไม่ต้องครับ เริ่มต้นง่ายๆก่อน โอเคไหม ข้อที่ 5 นะครับ ให้คุณทานอาหารที่มีไฟเบอร์สูงๆครับ ซึ่งไฟเบอร์เนี่ยจะเป็นตัวที่ช่วยปรับสมดุลในลำไส้นะครับ และช่วยในการลดการดูดซึมของไขมันเข้าเส้นเลือดด้วยครับ ซึ่งอาหารกลุ่มที่มีไฟเบอร์นะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะมาจากธรรมชาติทั้งสิ้นครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าวกล้องนะครับ ธัญพืชทุกชนิดครับ ลูกเดือย ข้าวโอ๊ต ข้าวบาเล่ ข้าวลาย ข้าวทุกอย่างครับ ที่ไม่ขัดสี อันนี้ไฟเบอร์จะเยอะมากครับ ผักมีหัวครับ ไฟเบอร์ก็เยอะเช่นกันครับ ฟักทอง แครอท เผือก มัน แบบนี้ดีกับสุขภาพมากๆนะครับ หรือว่าจะเป็นผักทุกชนิด ผลไม้ทุกชนิด ถั่วแบบนี้ครับ ไฟเบอร์เยอะมากๆ ให้คุณทานกลุ่มนี้เข้าไปก่อนนะครับ จะช่วยลดความดันโลหิตสูง และก็ผอมลงนั่นเองครับ ข้อที่ 6 เนี่ยคล้ายๆกันกับข้อที่ 5 ครับ เรียกว่าการทานอาหารแบบ plant based diet ครับ จะช่วยให้ความดันของคุณลดลงได้อย่างถาวรครับ หมอแบงค์ plant based diet มันเป็นยังไงนะครับ สำหรับใครที่เป็น FC หมอแบงค์นะครับ แล้วติดตามกันมาระยะหนึ่งเนี่ย จะเข้าใจคำศัพท์หนึ่งครับ ที่พวกเราใช้กันอยู่ก็คืออาหารต้นทางนั่นเองครับ ซึ่งอาหารต้นทางเนี่ยจัดเป็น healthy plant based diet แบบเป็นอาหารกลุ่มที่ดีที่สุดในโลกนะครับ แล้วก็ช่วยต้านโรคทุกอย่างครับ รวมถึงความดันโลหิตสูงด้วยครับ สำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจคำว่าอาหารต้นทางนะครับ แล้วอยากจะเริ่มต้นกินแบบถูกต้องแบบธรรมชาตินะครับ ให้ทุกคนดูคลิปนี้นะครับ 3 เคล็ดลับความผอมที่คน 99% ไม่รู้ในคลิปนี้นะครับ จะสอนคุณให้กินอาหารต้นทางได้อย่างถูกต้องและก็สุขภาพดีครับ และแล้วเราก็เดินทางมาถึงข้อที่ 7 ที่เป็นไฮไลท์ของเราวันนี้เลยนะครับ คือการตัดเกลือออกนั่นเองครับหมอแบงค์ตัดเกลือออกเนี่ยมันช่วยลดความดันได้เยอะขนาดไหนนะครับหมอแบงค์บอกคุณแบบนี้เลยครับยิ่งถ้าคุณไม่กินเกลือเลยนะครับภายในระยะเวลาแค่ 2 อาทิตย์เท่านั้นครับความดันคุณจะสามารถลดลงได้จาก 150 เหลือ 140 เลยครับลดลงไป 10 เนี่ยโดยไม่ต้องเพิ่มยาเลยแม้แต่ตัวเดียวนะครับหมอแบงค์มันเป็นอย่างนั้นจริงๆหรอหมอแบงค์พูดเองหรือเปล่านะครับหมอแบงค์ไม่ได้พูดเองนะครับหมอแบงค์เอางานวิจัยนี้มาให้ทุกคนดูนะครับเขานำคนที่ความดันโลหิตสูงเกิน 150 เนี่ยมาทำการทดลองครับโดยการให้เข้าคลาสตัดเกลือครับพอเมื่อตัดเกลือเนี่ยคุณเห็นกราฟไหมครับกราฟจาก 150 เกือบ 155 เนี่ยลงมา 140 กว่าๆนะครับแล้วหลังจากนั้นเขาก็ลองทดลองเพิ่มครับโดยการให้ลองกินเม็ดเกลือเข้าไปครับผลปรากฏว่าความดันก็พุ่งขึ้นสูงเหมือนเดิมเลยครับเพราะฉะนั้นยิ่งคุณกินเค็มน้อยมากเท่าไหร่เนี่ยยิ่งปรุงน้อยมากเท่าไหร่นะครับจะลดความดันโลหิตสูงได้ถาวรมากเท่านั้นครับสรุปนะครับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยสามารถทำได้ทั้ง 7 ขั้นตอน 7 เทคนิคนี้นะครับโรคความดันโลหิตสูงของคุณที่มีอยู่จะค่อยๆลดลงครับจนคุณหมอที่ดูแลคุณอยู่เนี่ยสามารถเอายาออกไปได้ทีละตัวทีละตัวเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ลองตั้งใจทำ7ข้อนี้ครับหรือว่าใครเนี่ยที่มีญาติพ่อแม่พี่น้องนะครับเป็นโรคความดันโลหิตสูงอยู่ลองแบ่งปันความรู้เนี้ยไปช่วยเหลือเขาครับเขาจะได้มีเวลาในชีวิตอยู่กับคุณนานๆนะครับผมสำหรับใครนะครับที่อยากเริ่มต้นทานอาหารได้อย่างถูกต้องนะครับและไม่ถูกโลกใบนี้หลอกอีกแล้วครับมีไดเอทมากมายนะครับมาหลอกเราให้คุณเริ่มต้นจากคลิปนี้นะครับ3เคล็ดลับความผอมที่คน 99% ไม่รู้จะช่วยให้คุณกินได้อย่างถูกต้องครับสำหรับใครนะครับที่สนใจคลาสเรียนลดน้ำหนักดูแลสุขภาพสายธรรมชาตินะครับโดยมีหมอแบงค์เนี่ยช่วยตอบคำถามและดูแลคุณระหว่างทางด้วยครับให้คุณดูคลิปนี้นะครับ FDOM คลาสเรียนลดน้ำหนักสายธรรมชาตินะครับก็จะทำให้คุณลดน้ำหนักได้อย่างเข้มข้นมากขึ้นแล้วก็มีความสุขมากขึ้นครับสุดท้ายนี้หมอแบงค์หวังว่าทุกคนจะมีความสุขนะครับแล้วได้ใช้สุขภาพที่ดีขึ้นเนี่ยไปทำสิ่งที่คุณชอบครับอยู่กับคนที่คุณรักมากขึ้นแล้วเราเจอกันในคลิปถัดไปอยู่กับผมหมอแบงค์ดร.แบงค์ Food Doctor